ศรีสะเกษกันต่อค่ะน้องๆนักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษรายงานเข้ามากับ C-site นะคะนี่คือภาพที่บ้านห้วยอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษน้องๆแล้วก็ผู้นำชุมชนสำรวจผลกระทบจากน้ำท่วมสำรวจกันมาตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมคือมันท่วมหนักท่วมยาวน้ำยังคงท่วมขังค่ะแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นด้วยนอกเหนือจากความเสียหายต่อทรัพย์สินบ้านเรือนแล้วเจ้าหน้าที่สุขภาพชุมชนเมืองห้วยเหนือแนะนำว่าโรคที่มากับน้ำก็ต้องระวังค่ะ
ส่วนมากจะเป็นโรคฉี่หนูที่เฝ้าระวังทุกปีเนาะ มันก็จะเป็นช่วง มันจะมีช่วงระยะเวลาในการ ระบาดของมันก็คือช่วงหน้าฝน ฝนตกหนัก ช่วงที่เป็นฤดูทำนา พวกน้ำกัดเท้าเนี่ย มันเป็นโรค ผิวหนังทั่วไป ไปลุยน้ำมา ไปเจอน้ำสกปรกมาพวกนี้เนาะ แล้วไม่ได้ดูแลความสะอาด ไม่ได้อาบน้ำฟอกสบู่ ดูแลผิวหนังให้มันแห้ง อยู่กับความอับชื้นมันก็จะเกิดได้